เมื่อวันศุกร์ที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาแปดนาที กรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดกฤษณเวฬุวราราม วัดไผ่ดำ อำเภออินทบุรี จังหวัดสิงห์บุรี